กว่าปีแล้ว
เฮ้ย
ครับ
ยี่สิบกว่าปีเลยเหรอ
ผมเปิดปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองอ่ะ
อ๋อ
อันนี้มันกี่ปีแล้วหกแปดแล้วนี่
โอ้ผมว่าดีนะ
ครับ
สาเหตุหนึ่งที่ไม่เลิกเลี้ยงเพราะเหตุนี้ไหม
ใช่ครับก็เอานี่แหละไว้ใส่นาไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยครับไม่เคย
อย่าบอกนะว่าไม่ได้ง้อว่าจะขายแพงหรือขายถูก
ไม่ไม่ไม่
ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้น
ไม่ได้ซีเรียสเพราะเราไม่ได้ลงทุนนะครับ
อ่า
ครับเราไม่ได้ลงทุนค่าปุ๋ยค่ายาค่าอะไรไม่ต้องลงทุนได้เท่าไหร่ก็ของเรา
อ่า อ่า
หักค่าน้ำมันรถนิดหน่อยรถเราก็มีของเราเอง
อ่า
หักค่าน้ำมันรถนิดหน่อยไถเราก็ไถเองลูกหลานเราช่วยไถมันไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายได้เท่าไหร่
อ่า อืม
ก็แต่มันก็ดีทุกปีนะข้าว
สวยทุกปี
ครับช่วยทุกปีเลย
หญ้าเยอะไหม
ไม่ค่อยมีหญ้า
อ๋อ
อ่าขยับไปแล้วแต่ยังไม่ได้มุงต่อว่า
ครับผม
ว่าจะมุงหลังคาต่อยังไม่ได้มุงมันก็เลยเป็นขี้โคลน
ครับผม
ครับ
เอาง่ายๆคือคุณอาเนาะอยากจะทำให้มันใหญ่ขึ้นอยู่
อ่าให้ ครับอยากให้มันใหญ่
เพราะว่าอยากให้มีที่เดิน
ครับใช่ครับให้มันดีที่เดินให้มันโดนแดดบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ ครับผม
บางทีมันช่วงหน้าหนาวช่วงหน้าฝนอะไรบางทีมันก็อยากโดนแดดบ้างนะ
อืม
ก็เลย
น่าจะเป็นเรื่องดีเนาะ ถ้าวัวได้โดนแดดโดนฝนนะ
ครับ
ครับผม
มัน ฝนมันก็ไม่เท่าไรหรอกแต่ว่าแดดมันก็ได้โดนบ้างฝนมันก็มีที่ร่มอยู่แต่ว่าอยากให้ก็โดนแดดบ้างบางช่วงช่วงหนาวหนาวอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับผม
มันจะได้
ให้เขาได้มีโอกาสตากแดดเนาะ
มีความใช่ครับ
ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ
ครับ
ถ้าวัวควายได้ตากแดดนะ
ครับผม
ครับผม ดีครับคุณอา
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างเลี้ยงวัวช่วงนี้
โอ้ช่วงนี้มันยังไม่ค่อยมีมันไม่ค่อยมีหญ้าให้กินนะ
อืม
ครับ
ครับผม
มันว่าจะเอาเขาออกให้มันกินอยู่
จะเอาออกข้างนอกนะ
<laughs> ใช่ครับ
อ๋อ เมื่อก่อนเยอะมากเลย
<laughs> เมื่อก่อนเยอะแต่ว่าตัวเองขาไม่ค่อยดีก็เลย
อ๋อครับ
<laughs> ครับก็เลย ขายออกมันไม่ค่อยมีกำลังจะเลี้ยงมัน
อ๋อ ครับผม เอาแค่ไหวนะ
เอาแค่ไหวครับเลี้ยงแค่ไหว
ครับผมอืม เมื่อกี้คุณตาบอกว่ายังไงนะ จะทำอะไรนะเมื่อกี้นะ
ว่าจะเอาออกให้กินหญ้า
จะออกให้กินหญ้านะอ๋อ
ครับ <laughs> เอาออกให้กินหญ้าเพราะว่าถ้าปล่อยนานๆเดี๋ยวมันเป็นเพื่อมันเป็นตะคริวเป็นอะไรนะอยากอยาก
ครับผม อืม
มันก็ผอมหน่อยมันไม่ค่อยมีหญ้ากิน
ครับผม ผมว่าพื้นที่ของเรามันก็ใหญ่นะ
หญ้าอยู่
เดินกินได้สบายเลยนะ
สบายเลยครับก็เอาออกมาก็ผูกไว้ก็ให้ลูกมันได้กิน
อ๋อ
ครับตามธรรมชาติ
ครับผม
บ้าง
ครับผม
อืม
อันนี้คืออะไรครับคุณตานี่
อันนี้คือเกลือแร่ <laughs> ไว้ให้มันพอดีผูกไว้ <laughs> พอดีมันหมด
อ๋ออ๋อ
เลียเลียมันกัดแล้วมันมันร่วง <laughs> เลยเก็บเอาไว้มันเลีย
ครับผม ผมก็งงว่าเกลือแร่ทำไมเป็นก้อนวงกลมอ่า
ครับ มันเป็นก้อนครับเป็นก้อนไม่รู้ผมผูกไว้ตรงเนี้ยพอดีมันกัดกัดกัดไปมันก็ร่วง
อ่า ครับผม
นะก็เลยเอา
อืม
มาใส่ไว้ให้เขาเลียให้กิน
ครับผม ตอนนี้เป็นวัวสายพันธุ์อะไรครับนี่
อันนี้พันธุ์พื้นเมืองครับ
พื้นเมืองเรานะ
ครับ
มีข้อดีอะไรบ้างไอ้พวกนี้เนี่ย
มันกินกินง่ายเลี้ยงง่ายมันไม่ค่อย มันไม่ค่อยยากกินหญ้าอะไรมันก็กิน ครับ
ดูแลง่ายนะ
ดูแลง่ายครับ
ครับผม
ดูแลง่าย
ทุกวันนี้อยากจะเลี้ยงไอ้ตัวแดงๆสวยๆเหมือนเขาบ้างไหม
อยากเหมือนกันเลยแต่ว่าร่างกายมันไม่ไหว <laughs> อยากจะเลี้ยงเหมือนกันแต่ว่า ร่างกายมันไม่ไหวแล้วลุง
ลุกยากเดินยากนะ
ครับลูกช้างเดินยากเป็นกระดูกทับเส้นด้วยมันก็เลย
อ๋อ
เนี่ย
แต่ดูทรงแล้วก็ยังสู้นะ
ยังสู้อยู่ ยังสู้อยู่นะ
<laughs> แต่ว่าโรครุมเร้าเหลือเกิน
อืมมันมามามาเป็นก็เลย
อืม
ไอ้ลูกมันกินนมมากมันเลยผอม
อ๋อ
มันดูดนมมาก
ครับผม ผมถามจริงๆนะ
ยัง ยังไม่ได้แยก
ไอ้สแลนสีเขียวนี่มันช่วยป้องกันได้ไหม
กันได้ครับลูกวัวก็เข้าไม่ได้ <laughs> ครับมันถึงแม้มันเป็นอ่อนๆอย่างนี้ก็จริงแต่มันก็ไม่กล้าเข้าครับ
อ่า
ก็ปล่อยให้เขากินเนี่ยผูกแม่มัน
อ๋อ
โลกมันก็เดินรอบแล้วก็
ครับผม
พืชผักเราก็ได้กินด้วยมันไม่เสียหายครับ
อืม
เราปลูกอะไรไว้ก็กันได้
จริงๆมัน
กันเป็ดกันไก่กันกันได้หมด
อ่าครับ จริงๆควรที่จะเป็นลวดเหล็กนะ
<laughs> งู
แต่พอเห็นเป็นสแลนอย่างนี้ผมเลยว่ามันน่าจะ
ก็ อ่ะกันได้
ได้เหรออ๋อ
ได้ ก็แค่เอาถ้ามีไม้ไผ่มีอะไรก็ตีให้มัน ช่วยช่วยกันนิดหน่อย
อ่า
ถ้า อันนั้นมันจะอ่อนเกินไปมันก็จะ
ครับผม
เผื่อมันดันเผื่ออะไรแต่ว่า วัวมันไม่ค่อยกล้าดันเท่าไหร่เห็นสเลนแล้วมันก็ไม่กล้าหรอก
อ๋อ
พอมันดันไปไม่เข้าไปไม่ได้มันก็ถอยออกมาแล้วครับมัน
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ประมาณว่าดันไปก็ติดไปนะ
ตีไปมันก็ออกมามันก็หากินตามธรรมชาติของเขา
อ๋อ ครับผม ตอนนี้เหลืออยู่สามตัว
สามตัวเนี่ยท้องตัวหนึ่งมัน ท้องท้องมั้งตัวหนึ่งนะที่เห็นอ้วนๆนะ
ครับผม อืม คอกวัวเมื่อก่อนเนี่ย
สี่ห้าเดือน
เป็นหลังคาหมดไหม
ไม่ ตอนแรกเป็นแค่นี้
อ่า
ครับเป็นแค่นี้ก็เลย ทีนี้ผมเอาฟาร์มไปไว้ทางนู้นแล้ว
ครับผม
มันแคบผมเลยขยับไป
อ๋อ
อ่าขยับไปแล้วแต่ยังไม่ได้มุงต่อว่า
ครับผม
ว่าจะมุงหลังคาต่อยังไม่ได้มุงมันก็เลยเป็นขี้โคลน
ครับผม
ครับ
เอาง่ายๆคือ
อ่าให้
คุณอาเนาะอยากจะทำให้มันใหญ่ขึ้นอยู่
ครับอยากให้มันใหญ่
เพราะว่าอยากให้มีที่เดิน
ครับใช่ครับให้มันมีที่เดินให้มันโดนแดดบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ ครับผม
บางทีมันช่วงหน้าหนาวช่วงหน้าฝนอะไรบางทีมันก็อยากโดนแดดบ้างนะ
อืม
ก็เลย
น่าจะเป็นเรื่องดีเนาะ ถ้าวัวได้โดนแดดโดนฝนนะ
ครับ
ครับผม
มัน ฝนมันก็ไม่เท่าไรหรอกแต่ว่าแดดมันก็ได้โดนบ้าง
อืม
ฝนมันก็มีที่ร่มอยู่แต่ว่าอยากให้เขาโดนแดดบ้างบางช่วงช่วงหนาวหนาวอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
มันจะได้
ให้เขาได้มีโอกาสตากแดดเนาะ
มีความใช่ครับ
ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ
ครับ
ถ้าวัวควายได้ตากแดดนะ
ครับผม
ครับผม ขี้วัวได้ไปใส่ที่นาบ้างไหมครับนี่
ใส่ที่นาครับ
โอ้ เยอะมากเลยนะ
ครับเอาใส่ที่นา
ได้ขายบ้างไหมครับขี้วัวนี่
<laughs> ใส่แต่ที่นาก็พอแล้วครับที่นาก็
อ๋อ
ยี่สิบไร่ยี่สิบกว่าไร่มันก็พอดีวัวมันมีน้อยควายมีน้อยก็
ครับผม
ก็เลยได้แต่ใส่นาตัวเองก็ก็พอดีครับ
เป็นเรื่องที่ดีแล้วนะ
ครับ
บางที่สามกระสอบร้อยนะ ที่ผมไปเจอมานะ
ใช่ถ้าถ้าขายได้ก็ประมาณนั้นแหละกระสอบละสามสิบสามสองร้อยยังว่า
อ่า ครับผม
แต่ว่า ใช้แต่ส่วนของตัวเองก็ แล้วก็ใส่นาก็พอดีอ่ะเนี่ยมันไม่ได้ขายนะโอ้ครับ
อืม ครับผม ข้าวสวยเลยไหมคุณอา
สวยครับ สวยใส่ขี้วัวนี่แหละสวยไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลย
เอาจริงเหรอ
ใช่ครับทำ
อย่าบอกว่าทำนาอินทรีย์
ใช่ครับ
อินทรีย์ยังไง
อินทรีย์ก็คือเราไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้พ่นยาไม่ได้ใช้อะไรเลย ใช้ขี้วัวอย่างเดียว
เอาเป็นว่าอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ไม่มีสารเคมี
ไม่มีครับ
ทำมากี่ปีแล้วครับ
ทำมาโอ้ยี่สิบกว่าปีแล้ว
เฮ้ย
ครับ
ยี่สิบกว่าปีเลยเหรอ
ผมเปิดปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองอ่ะ
อ๋อ
อันนี้มันกี่ปีแล้วหกแปดแล้วนี่
โอ้ผมว่าดีนะ
ครับ
สาเหตุหนึ่งที่ไม่เลิกเลี้ยงเพราะเหตุนี้ไหม
ใช่ครับ ก็เอานี่แหละไว้ใส่นาไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยครับ ไม่เคย
อย่าบอกนะว่าไม่ได้ง้อว่าจะขายแพงหรือขายถูก
ไม่ไม่ไม่
ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้น
ไม่ได้ซีเรียสเพราะเราไม่ได้ลงทุนครับ
อ่า
ครับ เราไม่ได้ลงทุนค่าปุ๋ยค่ายาค่าอะไรไม่ต้องลงทุนได้เท่าไหร่ก็ของเรา
อ่า อ่า
หักค่าน้ำมันรถนิดหน่อยรถเราก็มีของเราเอง
อ่า
หักค่าน้ำมันรถนิดหน่อยไถเราก็ไถเองลูกหลานเราช่วยไถมันไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายได้เท่าไหร่
อ่า อืม
ก็แต่มันก็ดีทุกปีนะข้าวนะ
สวยทุกปี
ครับช่วยทุกปีเลย
หญ้าเยอะไหม
ไม่ค่อยมีหญ้า ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อ๋อ
สวยอยู่ข้าวข้าวปีนี้ก็สวยอยู่
ครับผม อืม โอ้ ผู้ชมครับ แสดงว่าไม่ได้เน้นว่าวัวมันจะถูกหรือจะแพง
ไม่เน้นครับ เน้นให้มีขี้วัวใส่หน้าข้าวก็ดีแล้ว <laughs> ก็ดีแล้ว
<laughs> อันนี้คือเลี้ยงเอาขี้วัวจริงๆนะ
ใช่ครับไม่ได้ไม่ได้เน้นเลยว่าจะได้ถูกได้แพงขายไม่ขายก็
อ๋อ อ่า
ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียส
อ่า อ๋อ
ครับ
น้อยคนที่คิดแบบนี้นะ บางคนนี่เลี้ยง
ไม่รู้แต่แต่แต่ผมก็คิดแบบนี้อย่างน้อยก็ได้ขี้ใส่สวนใส่อะไรบ้างเราไม่ต้องไป
อ่า
หาปุ๋ยมาใส่นะ
ครับผม
มันมันจะประหยัดไปเยอะครับ
อื ม แสดงว่าคุณอาทำนาพอมีกำไรสิถ้างั้น
ได้กำไรครับ ถ้าพูดถึงได้ก็ได้ครับแต่ก็มีหนี้มีสินบ้างเลยชดใช้เขาไปที่เราหนี้สินที่เราซื้อเครื่องจักรการเกษตรอะไรมาอย่างเงี้ยนะที่เรายังผ่อนเข้ามาเราก็ขายข้าวเราก็ส่งเขาทุกปีทุกปีครับ
อืม อ๋อ เอาเป็นว่าข้าวที่ขายเนี่ยมันได้ผ่อน
ใช่ครับ ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ครับ
แล้วได้เครื่องจักรได้อุปกรณ์นะอ๋อ
ได้อุปกรณ์มาเราก็ได้อุปกรณ์มาทำ
เกษตรของเรา
ครับ
อย่าบอกว่ารับจ้างด้วย
โอ้เมื่อก่อนรับจ้างอยู่ <laughs> ครับแต่เดี๋ยวนี้ผมขาไม่ไหวแล้วก็เลย
อ๋อ
ไม่ค่อยได้รับจ้าง
ครับผมอืม
รับจ้างบ้างเล็กๆน้อยๆพวกญาติๆอะไรนี่ก็ถ่ายให้ครับ
ครับผม สามตัวนี้พอดีไหมคุณอา
จ้างไม่พอแล้วพูดถึงแต่ว่ามัน เราไม่ไหวไง <laughs> แต่อยากได้สัก
อื ม
ห้าหกตัวนะพูดถึง
ครับผม
แต่ว่ามันมันมีควายสองตัวแล้ววัวสามตัวก็เลยว่าเออห้าตัวก็
อ่า อ๋อคุณอามีควายด้วยเหรอ
มีสามสองตัว
ควายกับวัวอันไหนเลี้ยงง่ายกว่ากันครับ
ถ้าพูดถึงเลี้ยงง่ายหากินง่ายก็ควาย ควายมันจะมันไม่ค่อยผอมมันจะมันจะกินอะไรก็กินได้
ควายนะ
ในน้ำก็กินได้
อ่า
ในบกก็กินได้แต่มันมาเสียอย่างเดียวควายมันโดนแดดไม่ค่อยได้ครับ
อ่า อ๋อ อ
มันต้องถ้ามันโดนแดดเราต้องเอาเข้าร่มเลยอย่างนั้นมันหอบ
อืม ครับผม
พอมันหอบมันเหนื่อยแล้วมันกลัวมันจะ
ช็อกได้นะ
ช็อกครับ
แต่ถ้าวัวนี่ตามสบายเลย
วัวมันอยู่ได้กลางแดดอะไรมันก็ทนครับ
<chuckles> เออครับผม
มันทนกว่า
แล้วปีนี้ได้อัดฟางไว้แล้วหรือยังครับคุณอา
ปีนี้ยังเลยครับฝนตก <laughs> ใช่รอให้มันแห้งก่อน
อ๋อ
ก็มีฟางปีที่แล้วก็มีมีอยู่
คือผมแปลกใจไง ปกติฟางจะหมดแล้วนะ ทำไมคุณอายังเหลือฟางเยอะจังเลยปีนี้
ผมอัดเผื่อไว้เผื่อว่าบางปีมันฝนอย่างนี้อย่างปีนี้ใช่ไหม
อ๋อ ครับ
ฝนตกปุ๊บนี่อย่างนี้ก็อัดไม่ได้เนี่ย
อืม
ก็ฟางก็ไม่สวย
ใช่ครับ
ผมก็เลยอัดเผื่อไว้ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ยังไงแล้วก็ได้ฟางตัวนี้ให้กินไป
อ๋อ โอ้ วางแผนดีมากอ๋อ
ครับ เพราะว่า อัดไว้วัวไม่เยอะควายไม่เยอะแต่ว่าฟางก็เยอะไว้ก่อนเพราะเราอาชีพเราเลี้ยงวัวเราต้องมีฟาง
ครับผม ขอให้มีฟางนะ
ครับให้มีฟาง
ยังไงก็เลี้ยงได้นะ
ครับ
โอ้อันนี้เกินวัวนะผมว่าฟางนี่
เกินวัวครับ ควายด้วยกินเอาไปให้กิน
อ๋อ
ทุกวันเราไม่ได้เอาออกเราก็เอาฟางไปให้กิน
ครับผม <coughs> โอ้ สี ยังสวยอยู่เลยนะฟางนะ
ครับ
ไม่มีขี้ดินติดเลยนะ
ไม่มีเลย
โอ้
ฟางอัดตอน ปีที่แล้ว
ครับผม เคยเก็บฟางไว้สูงสุดกี่ปีครับ <chuckles> ถึงไหมสองสามปี
สองปี
กินไหมครับ
กิน
อ๋อ กินเหมือนกันนะ
กินเหมือนกัน
ครับผม
ยิ่งเก็บไปนานยิ่งกินเลยถ้าไม่โดนฝนโดนฝนโดนอะไรครับ มันยิ่งอ่อนยิ่ง
เอาจริงเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าไก่ไม่ไม่ขี้ใส่ไม่อะไรก็มันกินแหละที่มันไม่กินเพราะอะไรเพราะขี้ไก่บางทีมีไก่มีอะไรไก่ขี้ใส่มันไม่ค่อยกิน
อ๋อ ครับผม
แต่ถ้ามีไก่มันไม่ขี้มันอยู่ที่ของมัน
อืม
ก็มันมันกินหมดเลย
ยิ่งนานยิ่งนิ่ม
ครับยิ่งนิ่มมันก็ยิ่งกิน
<chuckles>
<laughs> ไม่เสียหรอกถ้ามันไม่มีขี้อะไรไปปนมันขี้ไก่ขี้อะไรไปปน
ครับ ครับผม
ครับไปเปื้อนมัน